เจ็ดทิศ
ยื่นริมรั้วนะคะ
ใบบักสีดามาใส่น้ำมันยังค่อยบ่ข้าว
เรียกเอาด้านใบดี
ใบฝรั่ง โอ้
ได้น้องน้องว่าไม่บ่ล่ะ
วันไม่ยื่นละไปเบิ่งหลายเจ้าอยู่เฮ็ดก็บ่เกิด
เนี่ย ยากจริงๆว่าเอาให้มันดำเอาอันแดงแดงๆมันคนไม่
จ้ะเคยเบิ่งดู มันสดบ่
ว้าว สดอยู่
เฮ็ดตะไคร้ดอกใหญ่มันบ่เป็นตา
นี่แหม่มันบานสิแหม่คันบักไข่สาออกนะบักไข่สาอันนั้นเป็นอุโรยเล่
บ่ค่อยจะฮู้เลย
มันบ่บาน
ข่อยว่ามันสู่ดอกตุปูติปีบ่ได้เขาเอาที่เขามาฝากข่อยเขาเอาดอกตุปูติปี
ได้
เขาเอาดอกน้อยๆแม่ดอกตุปูติปีมันยังค่อยแซ่บ
อ่ะ
เอาล้างให้หน่อยค่ะ
เห็ดเพาะเนี่ยไม่เห็ดอหย่างไรเนี่ย
นี่แหละ
อันนี้มันเห็ดหรือมันอีหยังขาวๆค่ะมันสิเห็ดเหียอีกเกิน ขอนน้องในท้องมันเขาเรียกหมากฝรั่งนั่นเนาะ
เขาตัดออก
ใบฝรั่ง แล้วก็
ก็ตะไคร้
ตะไคร้
เออเอาปิ้งน้องปิ้งแนวใส่หน่อย
ปิ้งแนว
เอาว่าเกินสิบเมตรอ่ะ
นึง
เอาถ้วยมา
เอาห้าเทียน้องกิน
จะพูดที่กินได้บ่กินได้ได้ไหม
เอาทำไมควนแผกหมก
บกบกแม่งแม่งขับหน่อย
หืม จ้าเคยเห็นอยู่
เออแม่งกีนู่นเขาคือหลายแท้เนาะ
เดี๋ยวมันบ่เสร็จ
เอาหน่อยพอเนาะมันแซ่บอีได้กินเด็บๆก็กินได้
กินดิบหลายมันอยู่ตัว
เอาเห็ดขาวออกเนี่ยได้ล่ะปลาล่างใส่เห็ดขาว
ว้าย
เห็ดขาวมันสิเฮ็ดเลย
ควนเขาตานะ